สวัสดีครับ ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้มากินเป็ดกระป๋องพม่านะครับ Grandma steamed duck นะครับ เป็ดตุ๋นนะ เป็ดตุ๋น เป็ดนึ่ง ราคา หนึ่งพันห้าร้อย จ๊าตนะครับ ก็สูงทีเดียวนะ ก็น่าจะประมาณสักราวๆสามสิบบาทนะครับ โดยประมาณผิดพลาดคลาดเคลื่อน อันนี้เป็นไปได้นะครับ ผมคำนวณคร่าวๆนะฮะ ก็ชิมดูครับ Grandma Style มีคำว่าสไตล์เลยก็สไตล์คุณยายนะครับนะฮะเป็ดตุ๋นสูตรคุณยาย เดี๋ยวมาชิมดูครับของพม่า นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ เป็นน้ำมันมาเยอะเลยนะครับ สไตล์อาหารพม่านี่จะมีน้ำมันเยอะนะฮะ ชิมดูครับ น่าจะเปื่อยมาป่ะเนี่ย กระดูกไม่เปื่อยครับ แต่เป็ดนี่อาจจะกระดูกแข็งได้ มีมันนิ่มๆแต่ไม่เปื่อยครับ เพราะฉะนั้นต้องมีคายกระดูก มันไม่เชิงเป็ดตุ๋นนะ เหมือนแกงเป็ด น้ำมันเลี่ยนๆ น้ำมันเยอะมากครับ เยอะไปหน่อย เป็ดก็ แต่ว่าไม่รู้แล้วแต่ดวงแต่กระป๋องนะ แต่ดูว่าเป็ดแล้วอาจจะไม่ใช่ตรงส่วนที่เป็นเนื้อเป็นหนังอะไรมากครับ นี่ตรงส่วนไหนเนี่ยอืม อืม ตรงนี้มีเนื้อหน่อยรสชาติเหมือนเป็ดผัดกระเทียม <laughs> เหมือนเอาเนื้อเป็ดนะไปผัดกระเทียม แล้วก็เติมเครื่องเทศนิดหน่อย แต่ว่าเครื่องเทศไม่เยอะนะฮะ ก็เป็นสูตรกันมาของเมียนมาเขาครับ แต่ประเทศเขามีสไตล์การกินของตัวเองที่ไม่เหมือนกันนะ เราจะไปตัดสินเขาทั้งหมดก็ไม่ได้ อืม น้ำมันเยอะมากครับ กระดูกไม่เปื่อยนะ อาหารกระป๋องบางอย่างกินทั้งกระดูกได้ แต่ไม่ใช่อันนี้ครับ มีตาแกนมาด้วยอยู่ตรงนี้ ก็ไม่น่าจะถูกปากคนไทยครับ อันนี้ ก็รีวิวมาฝากกันนะ ขายเป็นอาหารกระป๋องอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ที่ย่างกุ้ง แล้วพบกันใหม่ครับ กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe จากเมียนมาครับ หรือพม่า